เสร็จเรียบร้อยแล้วคว่ำปักลงไป
เราชาวนาอยู่กับควาย
คว่ำปักลงไป
แล้วก็ก่อน
พอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน
รถกล้าข้ามลุกขึ้นนั่งตรง
ตรงไหมตรง
พออาบน้ำควายสำราญ
เหลืออยู่นิดเดียว
ทำเหมือนเดิมเลย
อีกนิดนึง
แล้วเสร็จการ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่บ้านของพ่อค่ะ พีทเนี่ยคิดถึงพ่อมากเลย พีทก็เลยมาที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ พ่อในที่นี้ของพีทนะคะก็คือพ่อหลวงในใจเรานั่นเองนะคะรัชกาลที่ 9 ค่ะ โอเคค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่แบบมีน้องๆชาวต่างชาตินะคะทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ มาศึกษาดูงานที่นี่กันเยอะมาก เพราะว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ตามปรัชญานะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กิจกรรมของเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ตามนี้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยพีชจะมาดำนาซึ่งแบบคือพีชอะโตมากับสวนยางเนาะแต่พีชไม่เคยดำนาเลย ไม่รู้ว่าน้องวัวของเราเนี่ยจะแบบ จะมีไหมจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะมากนะคะ ที่พีชอยากลองดูเดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ พีชนะคะเป็นคนที่ชอบแนวทางของพ่อหลวงมากๆเลยนะคะ ตามเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง เพราะว่าพีชเป็นคนหนึ่งที่เคยแบบ ฟุ่มเฟือยมากๆแล้วก็ล้มเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าแนวคิดของพ่อเนี่ยเป็นแนวคิดที่สอนเรามานานแต่เราพีชเนี่ยไม่เคยนำมาใช้นะคะ วันนี้ก็เลยแบบ คือศึกษามาระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าอยากจะอินอยากจะรู้ แบบ รู้ลึกรู้จริง แล้วก็เลยมาถึงที่แห่งนี้เลยนะคะ บ้านของพ่อนั่นเองก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนาะอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าวิวตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มีความเป็นธรรมชาติสวยสงบนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นที่ที่แบบ น้องๆนักเรียนนักศึกษา น่ามามากคือแบบตั้งแต่พีชมาที่นี่นะคะพีชเห็นแบบ น้องๆอ่ะหลายแก๊งแล้ว <laughs> หลายโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเห็นว่าภาคบ่ายนะคะ เดี๋ยวจะมีคณะบุคคลมาอีก รู้สึกว่าที่เนี่ยพีชเลือกไม่ผิดเนาะที่มาที่นี่มันแบบมีให้เรียนรู้เยอะมาก แล้วก็อากาศดีร่มเย็น แล้วก็ที่นี่มีร้านกาแฟร้านอาหารให้ทุกคนได้อิ่มหนำสำราญกันด้วยนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะคะ ที่พีชจะทำเนาะ ก็คือดำนานั่นเองชุดพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ชุดกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะตื่นเต้นใส่ชุดชาวนาครั้งแรกค่ะ แล้วก็ดำนาครั้งแรกด้วย ไปเลยค่ะ จะลงดำนาทุกคน ถอดรองเท้าก่อน อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆเนี่ย จะมีอะไรไหมเนี่ยข้างล่างอะ โอ้ ตายแล้ว ใส่หมวกก่อนนะคะร้อนค่ะรองเท้าเหมือนพี่ไหมอะ
ไม่ได้ใส่
เอาเหรอ ลงแล้วนะคะทุกคน
ก้าวเท้าเหยียบลงมาให้เต็มเท้าเลยนะคะ
โอเค เว้ย
โอเคช้าๆค่ะช้า
โอ้ยมันหนืดมากเลยอ่ะดินเหนียวใช่ไหม ทุกคนดำนาครั้งแรกค่ะ
ๆโอเคหันหน้า
เราต้องดำยังไงคะพี่
อ่ะ กล้าข้าวนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นพันธุ์ข้าวหอมปทุมนะคะ
ทานข้าวหอมปทุมค่ะพี่แมนเปิดตอนนึง
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็คือ120วันค่ะ
ค่ะ รอ20 วันถึงจะได้ทานข้าว
แต่นับจากนี้ เนื่องจากว่าต้นกล้าข้าวเนี้ยมันยาวเพราะว่าเราเพาะต้นกล้าข้าวไว้นานเกินไประยะเวลาการเก็บเกี่ยวอาจจะสั้นลงไปอีกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นแปลงนาสาธิตนะคะ
ค่ะ
นี่ต้นกล้าข้าวเราได้แบบนี้แล้วนะคะมือหนึ่งก็เลยแบ่งออกมาค่ะ
ค่ะ แบ่งออกมา
ใช่ 3 ถึง 4 ต้น
3 1 3 ต้นไม่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนิ้วโป้งอยู่ที่รากค่ะ
นิ้วโป้งอยู่ที่รากนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก้มปักลงไปค่ะ
ก้มปักลงไป
แล้วก็ปล่อยมือต้นกล้าข้าวมันก็จะตั้งตรง
อ๋อ ตรงไหมตรง
ทีนี้
เหลืออยู่นิดเดียวเองอีกนิดนึง
ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุข
เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือทุ่งนาของพีทค่ะ ปักหมดเองหมดเลยนะคะอันนี้ของพี่เขาอันนี้ของภูมิใจ อีก120 วันค่ะ เราจะได้กินข้าวของเราแล้ว ทุกคนดูสภาพ โอ้โหดูเท้า ครั้งแรกในชีวิต หิวแล้วไปกินข้าวดีกว่าเนาะ เหนื่อยมากค่ะ
วิธีการทำก็คือ
วิธีการทำนะคะ
เลือกไข่เป็ดขึ้นมา1ฟองค่ะ ไม่จำเป็นต้องล้างนะคะเพราะว่า
ไม่จำเป็นต้องล้างด้วย
ค่ะดินสอพองเนี้ยเขาจะดูดซับความสกปรกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือถือไข่มือนึงอีกมือนึงที่ว่างอยู่หยิบดินสอพองขึ้นมาค่ะ
เป็นสองฟองขึ้นมา
บี้ให้แบนๆค่ะแล้วแปะลงไปค่ะ
บีให้แบนๆ แปะข้างหน้าเอาไม่ใช่พอกหน้า
<laughs> แปะไปที่ไข่ใช่ค่ะ
แปะเข้าไปเลยค่ะ
หนาสักประมาณครึ่งเซนค่ะไม่ต้องหนามากค่ะ
ครึ่งเซนครึ่งเซนนะคะหนาครึ่งเซนเกลี่ยก่อนนะคะ เกลี่ยนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวไข่แตกนะคะ ได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วถึงขั้นต่อไปนะคะก็คือเอามาคลุกกับขี้เถ้าแกลบตั้งค่ะตั้ง
ได้แล้ว ขั้นต่อไป คลุกเลย ตั้งเลย
ลงไปแล้วกลิ้งค่ะ
ตั้งนะคะ
ใช่
ตั้งอย่างนี้นะแล้วกิ้งไปทางไหนคะ
ใช่ค่ะแล้ว ใช่กลิ้งทางไหนก็ได้ค่ะ โอเค
ว้าว
หยิบขึ้นมาค่ะ
ได้แล้วค่ะทุกคน
กำให้มันแน่นๆหน่อยนะคะ
กำให้มันแน่นๆได้แล้วค่ะทุกคนไข่เค็มดินสอพองค่ะอีก15วันได้กินค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่กิจกรรมสานปลาตะเพียนนะคะและนี่ก็คือใบลานค่ะ ค่อนข้างถนัดเนาะเพราะว่าใบสีเราก็ทำมาแล้วแต่ไม่รู้ปลาจะเป็นปลาไหมนะคะ
ค่ะ
โอเค
ปลาตะเพียนสานจากใบลานนะคะสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ 1ตัวใช้2เส้น
ค่ะ ไทยอุดมสมบูรณ์ 2เส้นโอ้จริงเหรอ
เราจะ ใช้ทีละเส้นนะคะ
โอเค
เส้นหนึ่งเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ค่ะ มือซ้ายขึ้นมาค่ะในทิศทางเดียวกันนะคะ1เส้นเฉลี่ยเป็น3ส่วน
ค่ะ
1ส่วนอยู่ทางด้านล่าง2ส่วนอยู่ทางด้านบน
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอามือด้านบนนะคะจับนะคะพันไป1รอบและ2รอบเพราะฉะนั้นด้านบนมี2เส้นด้านล่างมี2เส้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มือออกเหลือนิ้วชี้นิ้วเดียวใส่เข้าไปค่ะ
โอเค
เรียบร้อย
น้องห่วงซ้ายมือสุดด้านหน้า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เส้นที่ 2 ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้โอเคอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ
คราวนี้เราเหลือเส้นที่1นะคะ
ค่ะ
อ่านดูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยทำนะคะเส้นที่1
อ่ะ
คล้องห่วงซ้ายมือสุดทางด้านหลังใต้เส้นแรก
โอเค อย่างนี้นะคะทุกคน
แล้วพลิกกลับด้านค่ะ
พลิกกลับด้านค่ะ อย่างนี้
เส้นนี้เส้นใต้ท้องปลาเส้นนี้นะคะเอาเส้นที่อยู่ชิด
เส้นนี้ค่ะใต้ท้องปลาค่ะค่ะ โอเค
เส้นที่อยู่ชิดกับเส้นใต้ท้องปลาสอดเข้าไป
สอดเข้าไป
สอดเส้นเดียวเนี่ยนะคะให้เกิดห่วง
โอเค ค่ะ ให้เกิดห่วงโอเคค่ะได้แล้วค่ะ
เราได้ห่วงเพื่อจะเอาเส้นด้านบนใส่ลงมาในห่วง
ลงมาในห่วง
แล้วก็ปิดห่วงค่ะ
ปิดห่วงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราได้ปลาแล้วแต่ยังไม่มีหาง
นี่เราได้ปลาแล้ว ยังไม่มีหางนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปรับมันค่ะ ปั๊มมันให้มันอ้วนๆกลมๆดึงทุกเส้นให้กระชับเข้าหากันหน่อยมุมแฉก ได้เลยพลิกกลับด้าน
อ่ะ คีบปลา คีบกับปลา
เหมือนเดิมค่ะจับคีบพู่กันหันกรรไกรเข้าหาตัวปลาแล้วตัด
คีบต้องเท่ากันนะคะ
ค่ะ
เท่าไหม ได้อยู่นะพอจะเพี้ยนอยู่
ได้
โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกที่รอยตัดมา2เส้นหันหัวปลาไปทางซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะเส้นสุดท้ายของตัวปลา สอดเข้าไป เอาทางด้านแหลมออกมาข้างนอกนะคะ สอดเข้าไปให้เจอคีบค่ะ
ค่ะ
แล้วเปิดคีบขึ้น แล้วยัดเข้าใต้ท้องปลาได้หางปลาหนึ่งข้าง
ได้ โอเค เข้าใต้ท้องปลา ได้หางปลาหนึ่งข้าง ใช้สมาธิสูงมาก กลัวหักค่ะไม่ใช่
มันนิ่มค่ะ
อ่ะเรียบร้อย ตัดได้เนาะ
ตัดได้เล็มได้ค่ะจะเอาหางสั้นหางยาวแค่ไหน
หรือไม่ตัดดี
ชอบยาว
ดูมีความเพียรได้ไหมตัดไม่ตัดคะ ได้เนาะอย่างเงี้ยแหละดูเป็นปลามีความเพียร
ๆได้ได้
<laughs> แล้วก็ที่เขาร้อยเป็นแบบโมบายใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ต้องทำหลายๆตัวค่ะเนี่ย
อ๋อแบบนั้นเอาละค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะบอกเลยว่าแบบสุดๆไปเลยนะคะสำหรับกิจกรรมแล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะพีก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะแล้วก็ทุกคนเนาะนะคะปวงชนชาวไทยแล้วกันนะคะให้มาศึกษาเรียนรู้นะคะแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพีทว่านะคะเราสามารถนำหลักการเหล่านี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตการทำงานชีวิตครอบครัวได้หมดเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองศึกษาแล้วก็มาที่นี่มาเรียนรู้มาทำกิจกรรมสนุกมากมากันแบบครอบครัวพีทว่าสนุกจริงๆนะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยพีทจะมีหลักคุณธรรมนะคะของพ่อหลวงของเรานะคะซึ่งนะคะเราสามารถนำไปใช้นะคะในชีวิตประจำวันได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ไปหาอะไรเลยกินต่อ